สวัสดีตอนตี 1ค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับออร่าที่เป็นธีม summer นะคะเขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้น ซึ่งจะต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่แป้งชมเคยพาน้องไปเล่นแบบนี้แล้ว และเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยออร่าเนี่ยจะอยู่ตรงหัวของเรานะคะ ใครอยากได้ดูคลิปนี้เลยนะ ซึ่งใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ประมาณ 15 นาทีเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะ กดปุ่มสีส้มด้านล่างเขาจะ warp เราไปที่ร้านที่เราเคยทำไว้ครั้งที่แล้วนะคะน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำเนี่ยพี่แป้งจะปักหมุดนะคะคลิปเก่าไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆก่อนนะคะจะได้รู้วิธีการเล่นเล่นยังไงก่อนแต่สมมติว่าถ้าน้องๆไม่ดูเนี่ยก็เข้าใจง่ายเหมือนกันค่ะคือการที่น้องต้องสร้าง tycoon ไปเรื่อยจนกว่าข้างบนของตัวเองเนี่ยจะมีครบทั้ง2ดาวนะคะ ซึ่งดาวแรกเนี่ยมันได้ง่ายค่ะน้องๆแต่ดาวที่2ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะซึ่งน้องๆต้องทำเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการที่น้องๆเนี่ยเรียกลูกค้าไปนั่งสระผมนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องก็ต้องบริการลูกค้าด้วยหากน้องๆไม่ได้จ้างคนตัดผมหรือคนสระผมเพิ่มนะคะ ส่วนหากน้องๆมีตังก็กดสร้างหรือกดเพิ่มได้นั่นเอง ซึ่งให้น้องๆเนี่ยเก็บตังค์ไปเรื่อยพี่แป้งชมแนะนำว่าเก็บตังค์ไปก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้เหรียญประมาณ 2-3 พันเหรียญนะคะ ในการที่จะอัปเกรดครั้งนี้นั่นเองถึงจะได้ 2 ดาว ซึ่งดาวอันที่2เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะคะ เวลาเราบริการลูกค้าเนี่ยน้องๆมันไม่ขึ้นหรอกค่ะ มันจะขึ้นต่อเมื่อเรานะคะ เหยียบปุ่มแล้วซื้อของเท่านั้นนะคะน้องๆซื้อให้ครบทั้งร้านแบบพี่แป้งชมนะคะ สมมติน้องๆตังเหลือก็พยายามอัปเกรดของที่น้องเคยซื้อไปแล้วนะคะ ซึ่งการอัปเกรดทีนึงเนี่ยมันจะเพิ่มทีละ 400 นั่นเองค่ะ เราสามารถอัปเกรดช่างก็ได้นะคะน้องๆหรืออัปเกรดของที่เราเนี่ยซื้อไปแล้วก็ได้ค่ะ เวลาน้องๆนะคะ จะซื้อคนเพิ่มนะคะน้องกดรูปคนนะคะ ด้านซ้ายมือแล้วด้านล่างจะมีคำว่า 100 เหรียญนั่นคือการที่เราซื้อคนเพิ่มแต่หากน้องๆจะอัปเกรดนะคะ คือการอัปเกรดคนละ 400 นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราจะอัปเกรดอะไรก็แล้วแต่นะคะน้องๆอัพไปเลยค่ะ จนกว่าของฟรีมันจะเด้งลงมาให้น้องๆรับแบบนี้แปลว่าน้องครบ 2 ดาวแล้วนั่นเองในอนาคตอาจจะมี 3 4 5 ดาวก็ใครอยากทำเผื่อก็ทำนะ